สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้เรามีเรื่องจะมาคุยให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ แล้วมันก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของ Madam Kapi ด้วยนะคะ วันนี้เราก็มานั่งอยู่ในสวน ก็อยู่ในสวนทุกวันแล้วนะเพราะว่าบ้านอยู่ในสวน <laughs> คือจะมาเล่าเรื่องว่า คนสวิตหมายถึงว่าหมายถึงคนที่ จดทะเบียนสมรสกับชาวสวิตหรือว่า คนที่ได้รับสัญชาติเป็นสัญชาติสวิตนะคะ ที่ออกไปอยู่ต่างประเทศแล้ว อย่าง เราเนี่ยออกมาอยู่ได้ปีหนึ่งแล้วนะคะออกจากประเทศสวิตคือ จะออกมาก็ต้องลาออกนะคะลาออกจากประเทศสวิตแล้วก็มาอยู่ประเทศไทยบ้านเกิดเมืองนอนของเรานะคะ ทีนี้มาอยู่ครบ ปีนะคะก็ประมาณปีหนึ่งนะคะ เขาจะส่งจดหมายมาว่าให้เรายืนยันตัวตน ให้ยืนยันว่าเรายังมีชีวิตอยู่นะคะก็นี่ก็คือจดหมายที่ เขาให้มานะคะเพื่อนๆเราไม่สามารถจะให้เพื่อนๆดูใกล้ได้นะคะบางทีมันผิดกฎของทาง YouTube นะคะ ข้างบนก็จะเขียนว่า อ่าเป็นภาษา เยอรมันนะคะเขาจะเขียนว่า Lebensbescheinigung นะคะก็คือใบ ใบรับรองการ มีชีวิตอยู่นะคะ เพราะอะไรถึงจะต้องมีใบรับรองนี้สมัยก่อนไม่มีนะคะสมัยก่อนไม่มีใบรับรอง ใบคือเหมือนยืนยันตัวตน พอมาเนี่ยเพิ่งจะมีประมาณสี่ห้าสี่ห้าปีได้เนี่ยค่ะหลังจากนั้นนะคะ เพราะว่า ประเทศสวิตเขาต้องการ ดูว่าประชากรของเขาที่อยู่ นอก ประเทศสวิตนะคะที่ย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับครอบครัวทาง ต่างประเทศเนี่ยค่ะยังมีชีวิตอยู่ไหมเขาต้องการนับจำนวนประชากรของเขาด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการ อ่าการเงินนะคะ เรื่องของเงิน ยกตัวอย่างอย่างเราเนี่ย เรามาอยู่ประเทศไทยเราก็มีเงินเกษียณกินนะคะเพราะว่าเราอยู่ที่นู่นเราก็ทำงาน ทำงานแล้วก็ ทุกเดือนทุกเดือนก็จะเสียภาษี พอเราเกษียณอายุแล้วเราก็จะได้เงิน เงินเดือนกลับมาทีนี้ เงินเกษียณอายุที่ประเทศสวิตเขาจะไม่มีเงินบำเหน็จนะคะจะมีแต่เฉพาะบำนาญ แต่ละเดือนเขาจะส่งเงินเงินเดือนตรงมาจากประเทศสวิตเลยมาถึง ธนาคารของเรา ของทุกคนที่เป็น มีสัญชาติสวิสนะคะ อย่างเราก็เหมือนกัน พอเราปีหนึ่งเขาก็ส่งจดหมายมาให้เรายืนยัน ยืนยันว่าเรามีชีวิตอยู่ เหมือนกับยืนยันตัวตนนะคะ คือเรามีตัวตนจริงๆ ทีนี้เราเราได้ใบอันนี้แล้วเราก็ต้องมากรอกนะคะ เขาต้องให้เรากรอกนะคะ ใบนี้ของเรานะคะ ของทุกคนอาจจะไม่เหมือนสถานที่ที่ส่งมาจะไม่เหมือนกัน อย่างของเรานี่ แฟนของเราคือสามีของเราเนี่ยทำงานบริษัทนะคะ ทีนี้ใบหลักก็จะมาจากบริษัทที่สามีทำงานอยู่นี่นะคะ ก็จะส่งตรงมา ส่งตรงมาให้เรายืนยัน เพราะว่าเงินเงินเกษียณก็จะมาจากที่นั่นนะคะ ทีนี้ส่งมาแล้วเรายืนยันนี่เขาก็ต้องการ ต้องการคนที่ว่าเชื่อใจได้ ยกตัวอย่างอย่างในหมู่บ้านก็จะมีผู้ใหญ่บ้าน กำนัน อบต หรือว่าเทศบาล หรือว่าเอ่ออำเภอนะคะ แต่ให้แน่ใจว่าที่หมู่บ้านเนี่ยเขาจะรู้รู้จักเราแล้วก็จะเห็นตัวตนชัดเจนว่าคนนี้นะยังไม่ตายนะ ยังอยู่ยังเจอกันเมื่อวานยังเจอกันยังไม่ตายนะอย่างนี้ค่ะ ทีนี้เขาจะให้มาให้ ให้จดหมายมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีการเซ็นชื่อของเรานะคะ เซ็นชื่อนามสกุล เสร็จแล้วตัวช่องนี้เขาก็จะมีอ่าเลข เลขอ่าเลขที่ของเงินเงินเกษียณนะคะ แล้วก็มีวันเดือนปีเกิดของเรา แล้วก็สถานะของเราก็เป็นม่ายนะคะ แล้วช่องที่สองนี่ ช่องที่สองสำหรับลูกนะคะ ถ้ามีลูกก็เขียนลงไปว่ามีลูกคนไหนคนไหนทำงานอะไร หรือว่าเรียนชั้นไหนตายหรือว่ายังไม่ตายนะคะ ช่องพอช่องที่สามนี่แหละค่ะ คือช่องสำคัญนะคะ ช่องที่สามนี่ก็คือช่องที่ว่าเราจะต้องไปเอาจากกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าอบตนะคะ นายกอบต เขาจะต้องการสแตมป์สแตมป์ชื่อของอบต แล้วก็สแตมป์วันที่วันที่แล้วก็ที่ไหนนะคะ อย่างของเราก็เราทำไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ วันที่สิบสามที่ตำบลโป่งแดงนะคะ แล้วก็สแตมป์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เซ็นชื่อนะคะ เซ็นชื่อก็จบ เสร็จแล้วเราก็ส่งไป ทางทางของเรานี่ทางบริษัทที่นู่นเขาจะให้ซองเรามาเสร็จเขาก็จะจ่ายหน้าซองให้เราเสร็จนะคะ เราก็จ่ายเฉพาะหน้าซองส่วนของเรานะคะ ส่วนของเราแล้วก็ส่งไปนะคะ ส่งไปก็ค่าใช้จ่ายก็จะแพงนิดนึงนะคะ เขาจะนับว่าจดหมายมีกี่ใบนะคะ ถ้าใบเดียวมันก็อีกราคาหนึ่ง ถ้าสองใบสามใบก็อีกราคาหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็ส่งแบบว่า อ่า การหายนะคะ ลงทะเบียนก็ส่งลงทะเบียนก็ จดหมายใบเดียวก็ประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะคะ ก็ไม่แพงมากนะคะ แล้วทำไมถึงต้องส่งไป ถ้าเราไม่มีใบตัวตนใบนี้นะคะ ใบแสดง ยืนยันตัวตนใบนี้ เขาก็จะตัดเงินเดือนเรา นะคะ แล้วเขาก็จะมาตรวจสอบเราว่า ยัง ตายไหม ถ้าตายแล้ว เขาจะได้ นับประชากรของเขานะคะ สมมุติเราตาย เขาก็จะรวบรวมเงินของเรานี่นะคะ ไม่ได้ยึดนะคะ แล้วเขาก็จะทำการแบ่ง แบ่งให้พี่น้องของเรา ถ้าเราไม่ได้ทำพินัยกรรมนะคะ แล้วก็เขาจะแบ่งให้เสร็จไปเลย เป็นคนๆไป เขาจะไม่ยืดเยื้อว่า นางคนนี้มาอยู่ประเทศไทยแล้ว ตายไปตั้งสิบปี ไม่มีการแจ้ง ว่าตายหรือไม่ตาย เขาก็จะส่งเงินเดือนมาทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือน ทีนี้เขาไม่อยากทำอย่างนั้น เขาอยากให้รู้ว่าถ้าตายแล้ว ก็ทำให้มันเสร็จไปเลย เราก็ไม่มีได้กินฟรีของเขาอีกแล้วนะคะ ทีนี้ใครไม่เข้าใจนะคะ ก็เขียนมาถามได้นะคะ เพราะว่าเป็นประสบการณ์โดยตรงของเรานะคะสำหรับคนที่ว่า มีพาสวิตนะคะ หรือว่าบุคคลสองสัญชาติที่ได้รับเงินเดือนจากทางรัฐบาลของสวิตแล้วนะคะ หมายถึงว่าเราเกษียณอายุ ที่ไม่เกษียณอายุนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เราก็ไม่ไม่รู้ลึกถึงขนาดนั้น เรารู้ลึกรู้เฉพาะเรื่องของเรานะคะเพื่อนๆ เอาแล้วค่ะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ